ชีวิตที่แวบแวบเข้าเมืองมาแวบแวบนะครับ แล้วก็เข้า Factory Coffee แวบแวบใครที่อยากกินกาแฟสะอาดๆดีๆ มีบาริสต้าที่ qualify นะ Factory Coffee น่าจะเป็นคำตอบ อันนี้ ถ้าไม่ได้มากินดริปก็ตัวนี้เลย มิสเตอร์ Cold วิธีการกิน Dirty Coffee สามคำนะครับ คำแรกงับที่สองงับคำที่อร่อยที่สุดก็คือคำที่สามนะกินยังไงไปดูกัน นี่คือคำที่หนึ่งนะ หายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคำที่สองนะ หมดภายในหนึ่งนาทีแน่นอนคำสุดท้ายจะเป็นคำที่อร่อยที่สุด เพราะว่ามันนัวที่สุดกาแฟเหลือน้อยที่สุด นมเหลือเยอะที่สุด คนที่ชอบกิน Dirty Coffee นะคำนี้อร่อยที่สุด นัวจริงอร่อยจริงสำหรับกาแฟนมที่นี่ Factory Coffee นะครับ อย่าพลาด เจอกัน